สวัสดีครับสำหรับในคอนเทนต์นี้เราจะมาดูวิธีแยกข้อมูลเสียงและข้อมูลวิดีโอในโปรแกรม Capcut เวอร์ชัน PC ออกจากกันนะครับสำหรับโปรแกรม Capcut โดยปกติแล้วนะครับ เมื่อเราเอาข้อมูลวิดีโอใส่ลงไปในไทม์ไลน์ตัวโปรแกรมก็จะเอาข้อมูลไปใส่ไว้ใน layer หรือว่า track เดียวกันอย่างที่เห็นอยู่ในตัวอย่างตอนนี้นะครับ ดังนั้นในเคสนี้ถ้าเรามีการตัดต่อตัวข้อมูลเสียงและวิดีโอก็จะถูกตัดไปพร้อมๆกัน ในกรณีที่ถ้าเราต้องการอยากจะแยกข้อมูลเสียงและวิดีโอออกจากกัน เราก็จะทำแบบนี้ครับ ให้คลิกเมาส์ขวาไปที่ track หรือว่า layer ที่เราต้องการแยกข้อมูลออกจากกันแบบนี้นะครับ จากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง extract audio ครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถแยกข้อมูลเสียงและวิดีโอออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อมูลทั้งสองส่วนนี้เขาเป็นอิสระต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองคลิกไปที่ปุ่ม track magnet ชั่วคราวนะครับ และถ้าผมย้ายตำแหน่งของข้อมูลวิดีโอออกไปจากตำแหน่งเดิม ก็จะพบว่าเราสามารถที่จะทำงานกับข้อมูลเสียงและข้อมูลวิดีโอแยกจากกันตามที่เห็นอยู่ในตัวอย่างตอนนี้นะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ